พี่วรพันธ์ก่อนเลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมทีมงานนะครับ มีช่องอะไรบ้างครับ
ช่องน้ำตาล
น้ำตาลบ้านนาค่ะ
บรรณา แล้วก็
ขุมทรัพย์พญานาคครับ
คุมทรัพย์พญานาค
ที่พัน Channel ด้วย
ครับโหหลายช่องเลย
แล้วก็อะไรนะ
พี่นิวนะครับ
อีนิว
ช่องผมไม่ต้อง
ช่องผมนะฮะช่องผมไม่ใช่ของ
เอาแล้วช่องพี่
พี่แมวป่า
แมวป่านะพี่แมวป่าก็
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ถือนะ
ครับ
ช่องพี่แมวป่าก็อีกช่องหนึ่งนะครับ
ครับวันนี้เรามาถวายเทียนเข้าพรรษาหลวงปู่สวงนะครับถวายเพื่อ
วันนี้ ครับ
อุ้ยลมแรงมาก
ขอพร ขอโชคขอลาภหลวงปู่ที่นี่นะครับ
ครับ
เราจะมีขันห้าขันแปดเนาะคุณผู้ชมครับขันห้าขันแปดมากพลู
ครับผม
นะมากพลูนะฮะหลวงปู่เข้าพรรษาอาจจะไม่ดูดบุหรี่นะมีแค่หมากพลูพอแล้วนะ
ก็นี่ไงบุหรี่ไงสองมวนไง
โอ้บุหรี่นี่โอ้ย
มีอยู่มี
ท่าน
โอ้
หมากมีพลูใช่
เนี่ยโอ้ท่าน
โอ้ยคน
อยู่ข้างใน
มองไม่เห็น
ไม่เคยเห็น
อยู่ข้างใน
ผม ถ้าเป็นซองสีขาวผมจะมองเห็น
อ๋อ
โอ้แบบโบราณนะครับหลวงปู่จะชอบแบบนี้โอ้คุณผู้ชมครับลืม
ครับ
ส่วนมากปู่นี่ท่านได้ชอบอะไรมากครับที่
ไป
ท่านผู้ช่วย
อะไรครับ
ก็ส่วนมากปู่ท่านได้ชอบอะไรครับที่นี่
ก็คือส่วนมากคือพบแล้วคือมีบุหรี่มีหมากมีพลูแล้วท่านก็ฉันคือฉันเป็นบางเวลานะครับ
ก็เห็นบางคนเอาM100มาถวาย
อ๋ออันนั้นM100ก็อีกหนึ่งคือใช่คือ
ส่วนประกอบใช่ไหม
ไม่เชื่อว่าส่วนประกอบคือท่านก็ฉันประจำแต่ก่อนส่วนมากจะเป็นลิโพพอมาหลังๆก็เป็นเอ็มร้อยครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่แรกเพราะว่ามันมีลิโพก่อนเนาะ
ใช่ลิโพมาก่อนเอ็มร้อยครับ
แล้วเอ็มมาหลังๆก็มี M100 นะครับ
ครับ ท่านก็ฉัน
ครับ เดี๋ยว
เครื่องเรือเอาเราไปข้างบนดีกว่าเนาะ
ไปเราไปข้างบนกันดีกว่าครับไปข้างบน
ครับ
นำน้ำมาถวายเราได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวท่านผู้ช่วยไปด้วย ก็กล่าวธรรมดาลึกถึงหลวงปู่ธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับ
ต้องยกเทียนตั้งไหมพี่
ตั้งถ้าตั้งได้ตั้งได้
ปัจจัย
ยกออกมาตั้ง
ก็ใส่นี่เด้ออธิษฐานเอาทางใครมีก็ใส่ตามมีตามเกิด
ดีกว่า นะครับวันนี้ก็
จ้ะ
นำเทียนมาถวายให้ท่าน
ตั้งเลยนะ
เนาะ
ครับ
อย่าล้มแล้วกัน ครับ
กลัวลม
ไม่รู้เพราะว่าตั้งได้อยู่
ไม่ล้มตั้งได้อยู่ เอามาถวายให้ท่านเข้าพรรษาแล้วหลวงปู่
เข้าพรรษาแล้วหลวงปู่ ลูกหลานก็ ทำบุญนะปัจจัย
ทำบุญคนทางนี้ปัจจัยขาดแคลนอยู่ช่วงนี้
สาธุ อธิษฐาน จุดธูปจุดเทียนก่อนมั้งเนาะ
ไม่
จุดเนี่ย
ครับ
เพราะว่า จุดเก้าโลดีกว่าขอโชคขอลาภขอพรนะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณเทพเทวา แล้วก
คุณ
็
พ่อดอก
เก้าดอกเลยเนาะ
9หรือ3พี่บุญช่วย
เก้าเลย
คือ
เก้าดี
ที่จริงหลวงปู่ท่านไม่กำหนดคือเอาตามนี้เลยก็ได้เก้าอะไรก็จุดได้
มันก็เอานะ
จุดเทียน เอาปกติ
อันก็ตามปกติจุดที่9ดอกเนาะ
สี่ จุดที่เก้าดอกเนาะจุดเทียนด้วย
เรามาเข้าพรรษา
เข้าพรรษามอบเทียนพรรษาให้หลวงปู่เด้อมือนี้ครับ
เทียนพรรษาหลวงปู่
หลวงปู่ก็
ก็ขอให้ลูกเดินทาง โชคดี
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้
จะทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
เจริญรุ่งเรือง
ไม่ว่าจะ FC ไม่ว่าจะแฟน ครับแฟนรายการทั้งหลายเนาะ
สาธุสาธุ
ก็ทุกคน
อย่าให้มี
สาธุ
ก็ให้มีโชคมีลาภด้วย
อุปสรรค วันนี้
ก็ขอให้
กันทุกคน
ก็
มีโชคมีลาภด้วยกันด้วยเนาะ
เด้อ FC
น้องน้ำตาลไม่ได้มาร่วมนะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูทีหลัง
ก็ น้องน้ำตาลเขา
เอา
ขออาสาเป็นคนถ่ายคลิปก่อน
ถ่ายคลิปให้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บ
แล้วก็ขอด้วยค่ะขอด้วยขอให้ติดพันภายในวันนี้นะคะ
ติดตามน้ำตาล
ติดตา
น้ำตาลบ้านนาด้วยค่ะ
บ้านนา
ม น้องน้ำตาลบ้านนา Channel
น้ำตาลไม่มี channel นะคะน้ำตาลบ้านนา
น้ำตาล
น้ำตาลเฉยๆวะ
น้ำตาลบ้านนา ช่องน้ำตาลบ้านนานะครับ ก็ฝากไปติด ชมนะครับติดชมรายการกับน้ำตาลด้วยเนาะนะครับ ก็น้องใหม่นะครับที่ สร้างช่องขึ้นมานะครับ ก็
ขนลุกนะเนี่ยขนลุกมากเลย
เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ
นะครับอันนี้ก็เป็น พี่ผู้ช่วยพ่อผู้ช่วยเป็นคนดูแลอยู่ที่นี่นะครับผมบ้านรุนนะครับผม กระท่อมละสังขารหลวงปู่ ที่บ้านรุน
วันนี้มาครบเลยทั้งพิทักษ์นะ
มาครบเลยวันนี้มานักข่าวมาทั้ง4 นาย3 นาย 1 หญิงครับผมวันนี้มานะครับ
น้ำต้องเปิดนะพี่ ผู้ช่วยต้องเปิดเนาะ เปิดน้ำถวายท่าน วันนี้ไม่ได้ก็นำหมากพลู มาถวายท่านนะครับ
สาธุสาธุ ไปอธิษฐาน
ต้องก็ยก เอาพันถือนี่ถือ ต้องถือครับใช่ต้องถือ
ถือก็ได้ไม่อยากค่อยถือถวายก็ได้ ครับ ใช้คาถาหลวงปู่เลยก็ได้เนาะ
ใช่ก็คาถาหลวงปู่
ตั้งนะโม
ท่าน
ถือเลยก็ได้ก็ได้
ถือเทียนมาถวายท่านเด้อ
ถือเทียนถวายท่านนะ
ถือนี่ปัจจัย
ยกปัจจัยครับ
จะให้ผู้ช่วยว่า
เดี๋ยวผมอธิษฐานบาอะไรก็ได้เนาะ
ครับ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต มหาคุณโนมหิติโกมหาลาโภอาหังภูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเม สาธุสาธุ
สาธุ สาธ
ธุ
ุ
สาธุเราเด้อคนเจ้าบ้านมาถวายตีน
เอาในคนเจ้าหมดถวายตีนถวายโอ้ยโอ้ยเอาก็โอ้ยคนเจ้า
โจทย์ภาษา เมียนโชคมันเรียบ
มี โชคมีเรียบมีโศกสบาย
ให้โชคให้ลาภนะครับ
โน่เงี้ยก็บานหมดถวายหมดโอ้ยเอาบานเปลือตีนโจรภาษา
บ้าน โจทย์ภาษาแล้วก็ท่อมละสังขารบ้านรุ่นเนาะ
โอ้ยเอาโจรภาษา
บ้านรุน
น้องกระท่วม
ครับบ้าน
กระทรวงบ้านรุ่น
น้องก็
รุน
มาถวายหลวงพ่อเทียนเข้าพรรษาในช่วงเข้าพรรษาก็มาถวายให้หลวงพ่อ อยู่พรรษาที่นี่เนาะ สาธุสาธุ
สาธุครับผมช่องคุมทรัพย์พญานาคก็ขอ
นะครับ ก็
ถวายหลวงพ่อเด้อหลวงปู่ FC ช่องทุกช่องรอดูแล้วก็ให้มีโชคมีลาภเด้อสา
ทุกช่องพีนิวช่องคุมทรัพย์พญานาคช่องน้ำตาลบ้านนาน้องก็ได้มาถวาย
แมวป่า Channel อย่าลืมแมวป่า
เทียน
แม่ปลาย Channel ด้วยแล้วก็
Channel
แมวป่า Channel ด้วยนะครับก็
ทิศพันธ์ Channel ด้วยนะ
ขอให้หลวงปู่ดลบันดาลให้ดังๆปังๆขอให้
พัน Channel
FC มีเยอะแยะ
ครับให้ FC ก็ถูกเลขถูกหวยแล้วก็กด
นะครับ
Subscribe ให้ทุกช่องแล้วก็ช่องคุมทรัพย์พญานาคด้วยนะถูก
ช่อง
ครับ
หวยเมื่อไหร่อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
อย่า
สาธุสาธุ
ลืมมาที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่
เดี๋ยว
และการอยู่ที่บ้านรุ่นนะครับ
ขอเสียงท่านผู้ช่วยหน่อยนิดนึงนะครับ
ขอเสียงท่านผู้ช่วย
ขอ
เชิญชวนนิดหนึ่งนะครับอยาก
เดี๋ยวขอ
เราทำอะไรบ้างนะฮะ
หันหน้ามานี่นิดนึงนะครับหันหน้ามาพูดคุยนะครับ
ครับผู้ช่วยหน่อยครับ
กับท่านผู้ช่วยหน่อยนะครับ
พี่ทัศน์ขึ้นมาด้วยก็ได้เนาะ นะ
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้แกปวดขา
โอ้ปวดขาพี่ทัศน์แกปวดขาจ้ะ
<laughs> ก็ พี่ ก็วันนี้นะครับก็ได้มาที่กระท่อมละสังขารหลังจากที่ ได้มาที่นี่นะพี่เห็นว่า มีคนมาเรื่อยๆอยู่
ครับก็มาเรื่อยๆครับคือช่วงที่ผ่านมาช่วงเข้าพรรษาคนก็มากราบสักการะขอพรนี้เยอะครับ
ครับ
อืม
ก็คือหลังจากที่ สื่อได้ออกไปตามช่องตาม YouTube อะไรต่างๆคนก็เริ่มรู้จักคือแต่ก่อนคนรู้จักอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มากตอนนี้ก็คือคนก็เริ่มมาพอมาแล้วก็มากราบขอพร
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าประสบผลสำเร็จสมหวังตามความ
ครับ
ต้องการหรือตามความปรารถนาก็
อืม
ลักษณะคือบอกต่อๆกัน คนก็มาแล้วก็ สำเร็จจะรู้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับคุณผู้ชม
สวยนะครับ
หลังจากที่เราถวาย
ว่า เห็นเป็นตัวเลขอะไรนะนะครับ
เทียน ธูปแล้วก็ ถวาย
ก็มี
หมากพลูขันห้าขันแปดหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
ตา ลบ้านนานะครับ
เรามาขอตัวเลขจาก
บ้านนานะครับก็มาช่วย
เห็นกันบ้าง
ต้
ช่วยถ่าย
นมะขามนี่คืออยู่หลังกระท่อมหลวงปู่นะครับท่านผู้
ให้นะครับ ปกติก็
มาช้ามีเวลาเดียว
ชมครับ อยู่หลังกระท่อมหลวงปู่นะครับปกติ ผู้โชคดีเมื่อสักครู่นี้เราไม่ทันนะครับ
ใช่ไหม
มาไม่ทันนะครับ
นี่
ถูก
เหมือนเลขห้า
ไปหลายใบนะครับ
ใช่ไหม
มาไปกลับก่อนแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เนี่ย
ก็มาขอแต่ว่า
นี่ เนี่ย
เอามือออกเลย
ใช่
พี่ทัศน์ก็เขาไม่รู้ได้ตัวไหนนะครับเขาไม่บอก
นี่ 5
เสียดายมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ
ตรงนี้ มองผ่านกล้องเห็นไหม เนี่ย
ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ส่งทางนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูด้วยกันทางนู้นนะ
อืม เนี่ยตรงนี้ดูห้า
เนาะ
ห้า
อันนั้นก็เห็น
ใช่ตรงเนี้ยให้ดู แต่น่าว่าจะเป็นสาม เนี่ยสามเนี่ย สามแหละ
ตรงนี้คือจุดตรงต้นมะขามนะครับ
ใช่
ตรงจุดตรงต้นมะขามนะครับ
ครับบางทีเห็นไม่เหมือนกันนะครับ
ตรงจุดต้นมะขาม หลายคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ก็เลยจะ
ส่องไปด้วยกัน
เพราะว่ามันอยู่ที่บุญแต่ดวงนะก็มาอธิษฐานขอพรหลวงปู่ด้วยกันนะครับใครที่อยู่
ดูหลายๆที่ก่อนนะ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็อธิษฐานขอพรผ่านกล้องนะครับวันนี้เรามาส่องที่ต้นมะขามหลังกระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวงนะครับที่บ้านรุนนะครับที่บ้านรุนนะครับ นี้นะครับใครที่ไม่เคยมาก็ลองมากราบมาสักการะท่านนะอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะ นะครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งวันนี้เราจะไปดู2จุดนะครับก็คือจุดนี้กับจุดที่ไว้
ไม่เตียงนอน
เตียงนอน
จอมปลวกที่มันขึ้นมา
โอ้ ตรง
ตอน
เรื่อย
นี้เห็นเป็นตัวไหนครับท่าน
นี้มันเป็นจอมปลวกขึ้นแล้ว นะครับ
ๆหลักๆเห็น
เดี๋ยวขอเป็น
55ชัดเจนอยู่ มันมีถ้าไม่สองก็สามนะนั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอส่องตรงนี้ใช่ไหม
มันเหมือนเห็นว่า5หรือ80เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมขอดูด้วยนะฮะคุณผู้ชมดูไปกับผมพร้อมๆกันเลยนะฮะ
ตรงจุดเนี่ย
จุดไหนฮะ
นี่แหละเหมือนเห็นมี5แน่นอนพี่
ห้า
กล้องชนกันนะครับตอนนี้
ชนกันนะครับสองกล้องนะฮะ
ลองชนกันแหละจะดู
ช่องไหนบ้าง
ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับที่ต้นมะขามนะครับที่ต้นมะขามหลังกระท่อมของหลวงปู่สวงนะครับหลังกระท่อมของหลวงปู่สวงที่ต้นมะขามนะครับที่ผมมองเห็นน่าจะเป็น50 80นะครับ25นะครับที่มองนะครับตอนนี้แอดเห็นนะครับ
25ผมก็ไล่
เออ
นะครับ
25
ห้านะแน่นอน
ผู้ช่วยเห็น25 นะครับ
ครับ
นะครับใครเห็นนะตามนี้นะครับก็ลองเอามาคอมเมนต์แบ่งปันกันนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่
ครับ
ในกระท่อมที่จะเป็นจอมปลวกนะครับที่จอมปลวกเนาะ
ครับ
เราไปดูจอมปลวกนะครับ
นะครับ ไปเดี๋ยวไปกันนะครับ
ท่านผู้ช่วยท่านบอกว่า เห็นตัวเลขอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
พร้อมยังพี่ ผู้ช่วยเป็น ผู้นำทางครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าของดูแลสถานที่ที่นี้นะครับ หนึ่งก็นะครับก็มาก็มีการ
เนี่ยไฟไม่มีวันดับนะครับ
จุดไฟเผาไฟนะครับก็บูชาฟืนนะครับก็มีการบูชาฟืนบางคนก็มาจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
มีไฟนะคะ
ครับ
ที่นี่นะครับ
ครับ
ที่นี่ก็มีนะวันนี้ ทิศพันธ์จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยไหมครับ
ไม่ได้เอามาเลยครับวันนี้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเอาธูปเสี่ยงทายมาให้พี่ทิศพันธ์จุดขอที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะเป็นช็อต
ครับลองเสียงทายดูครับ
เป็นช็อตสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายนะครับ เป็นช็อตสุดท้ายนะครับที่นี่ก็คืออันนี้อะไรนะพี่ป้ายเขียน
ครับผม
ป้ายก็คืออ๋อคือรู้ว่าไป
อ้อก็
อ๋อ
เป็นฟืน
คือฟืน
ปืนนะโอ้โอ้
ครับอ๋อ
อย่างนี้นะคะเนี่ยอ้อ
นะครับเป็นภาษาเขมร
ภาษาเขมร
ภาษาเขมรใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยอ้ออ้อ
อ๋ออ๋อ ถ้าออกสำเนียงให้ถูกก็อ๋ออ๋อ
ก็อ๋อใช่คือ
อ๋อ
ครับ
เป็นภาษาเขมรเราออกเป็นเสียงเขมรแต่ถ้าเขียนเรา
ครับ ครับเป็น
อ่า
ต้องเขียนเป็นแบบนี้
นี่ก็คือฟืนฟืนก็คืออ้ออย่างนี้นะคะ
อ้ออ้อ เนาะ ก็คือฟืนนะครับ บูชาฟืนไฟตรงตู้บูชาฟืนไฟเนาะก็บูชาแล้วก็เผาไฟนะครับ ก็ถวายไฟให้ท่านปู่เนาะ
ครับ
ครับ
นะครับไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ไปกันดู
แอดช่องคุมทรัพย์พญานาคเคยเอามอไซค์ใส่มานะครับเดี๋ยว
มอไซค์
ว่างๆก็จะเอามาเหมือนกันนะครับมาอีกนะครับ มาถวายโอนะครับ
แล้ว
ปืนนะครับ